ก็สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านเลยนะครับผม และก็เหรียญสิบ บาทที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ หลายท่านก็คงนะครับที่จะเห็นนะครับผ่านหูผ่านตากันไป เยอะนะครับมากมายหลายคลิปแล้วนะครับ นี่ก็คือนะครับเหรียญสิบ บาทหมุนเวียนที่ผมได้นำเอามาเพื่อนะครับ ให้มือใหม่นะครับพูดง่ายๆคือคลิปนี้นะครับ แนะมือใหม่ว่านะครับ ถ้าอยากเข้ามาในวงการเนี่ยนะครับ อยากที่จะสะสมเหรียญสิบ บาท สอง สีนะครับอ่าขั้น basic basic นะครับขั้นเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีการนะครับสะสมแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะมาบอกนะครับ แนวทางและวิธีนะครับ ว่าเหรียญสิบ บาทนะครับ ปีไหนบ้างนะครับ ที่ควรที่จะเก็บนะครับผมเพื่อสะสมและก็นะครับเพื่อนะครับต่อยอดในนะครับ ธุรกิจหรือว่าอะไรเราข้างหน้านะครับผม เอฟ ซี ครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญสิบ บาทผ่านใช้นะครับที่ เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอฟ ซี ครับก็คงที่จะนะครับรู้จักกันไปบ้างพอสมควรแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ต้องบอก เอฟ ซี เลยว่าเหรียญที่เอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนี้ ไม่มีเหรียญสิบ บาทตัวติดก็คือปี สามสาม นะครับ เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ถ้าจะว่ากันไปแล้วนะครับ สิบ บาทปี สามสาม เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ ในความหมายของผมเนื่องจากว่าเหรียญนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ได้มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อที่จะนำมาหมุนเวียน เนื่องจากว่าจำนวนการผลิตเพียงแค่ ร้อย เหรียญนะครับ ไม่สามารถที่จะนำมาหมุนเวียนได้อย่างแน่นอน และก็นะครับสาเหตุที่ทำเนื่องจากว่าเหรียญสิบ บาทปี สองห้าสามสามเนี่ยนะครับ ได้นะครับทำเพื่อที่จะนำไปโชว์ที่งานกษาปณ์โลกในงานนะครับ เอ็ม ดี ซี นะครับสองปีจะมีครั้งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษนะครับ เรียกว่า Mint Director Conference นะครับงาน เอ็ม ดี ซี นะครับผม เอฟ ซี ครับ อ่ะนะครับ แต่อย่างว่าครับเหรียญสิบ บาทปี สามสาม นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นความฝันของใครหลายๆ คนโดยเฉพาะนักสะสมนะครับ ที่เข้ามาในวงการนะครับโดยเฉพาะผมเองนะครับ ผมก็เชื่อว่าสักวันนะครับ ถ้าผมมีความตั้งใจแน่วแน่เหรียญสิบ บาทปี สามสาม ผมจะได้มาสะสมอย่างแน่นอนครับผมอ่ะ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้นะครับไม่มีปี สามสาม ครับ ก็ไม่ใช่ประเด็นหรือปัญหาอะไรครับ เอฟ ซี ครับผม เริ่มแรกกันเลยครับ เรามานะครับ ดูกันที่เหรียญสิบ บาทนะครับ ปีแรกครับผม เอฟ ซี ครับนี่ครับ นี่คือเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่ง เอฟ ซี ครับนี่ครับเหรียญนี้นะครับเขามีกระบวนการสร้างทั้งหมดนะครับ หกหมื่นสองร้อย เหรียญ ซึ่งนะครับจำนวนหลักหมื่นนี้ถือว่านะครับยังไม่เยอะนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงแสนนะครับผม เอฟ ซี ครับ และก็เป็นปีแรกนะครับของการใช้เหรียญสิบบาทนะครับแทนธนบัตรสีขาวแบบทรงมาครับผมนะครับ อ่ะ ถัดมาครับผมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ เอฟ ซี นี่แหละครับผมสองห้าสี่หนึ่งครับเหรียญนี้ทำคลิปกันไปบ่อยนะครับมากมายแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับและก็นะครับราคาเล่นหากันก็นะครับหลักสิบครับผมอ่ะผ่านใช้หลักสิบนะครับมาจนกระทั่งถึงนะครับ เอฟ ซี ครับหลักพันครับถ้ามีสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับอ่ะ ถัดมาครับผม ปีสองห้าสี่สองครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ปีนี้นะครับผมสร้างมานะครับ จำนวนการผลิตใกล้ๆเคียงกับปีสองห้าสี่หนึ่งกับ เอฟ ซี ครับผม และก็นะครับ เหรียญนี้นะครับนักสะสมก็ตามหาเหมือนกันเนื่องจากว่า ปีนี้เนี่ยนะครับเป็นปีที่นะครับอ่านะครับเป็นปีที่นักสะสมนะครับเขานะครับจะเก็บกันนะครับนอกจากรูปแบบของ เหรียญผ่านใช้แบบนี้แล้วนะครับถ้าใครมีแผงเหรียญปีสี่สองนะครับ เขาก็จะมีนะครับเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สองอยู่ในแผงเหรียญนั้นก็คือนะครับเหรียญสิบบาทปีสี่สองแบบไม่ผ่านใช้ครับ เอฟ ซี เรียกว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี ครับผมนะครับอ่ะ ถัดมานะครับ เอฟ ซี ครับแนวทางเหรียญที่สี่นะครับก็คือปีสองห้าสามสี่ครับผมนี่ครับ เอฟ ซี ครับผม สองห้าสามสี่แบบนี้นะครับนี่ครับผม ง่ายๆเลยครับ เอฟ ซี ครับดูแค่ปีพศ อย่างเดียวครับผมอ่ะดูปีพศอย่างเดียวครับสามารถที่จะเก็บได้เลยครับผม เอฟ ซี ครับถ้าไม่เจอนะครับอ่ะ ถัดมาครับผมปีสองห้าสี่สามครับ เอฟ ซี ปีนี้ครับก็นะครับต้องบอกว่าอย่ามองข้ามนะครับปีนี้นะครับถึงแม้นะครับเขาจะนะครับเป็นตัวติด นะครับลำดับที่หกแต่ว่านะครับ เอฟ ซี ครับการที่จะเก็บครบชุดเนี่ยนะครับต้องมีสองห้าสี่สามติดรวมไปด้วยครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ะครับ ถัดมาครับผมปีนี้นะครับต้องถือว่านะครับเป็นปีที่มีความสำคัญมากนะครับ ก็นะครับนักสะสมตามหากันตอนนี้นะครับในรูปแบบเหรียญไม่ผ่านใช้ครับ เอฟ ซี ครับผมไม่ผ่านใช้ตอนนี้ครับ ราคาเขาดีขึ้นดีวันดีคืนครับผม สาเหตุเนื่องจากว่าครับ เอฟ ซี ครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดในบล็อกของพระเศียรใหญ่ครับ เอฟ ซี นะครับพระเศียรใหญ่คือแบบนี้ครับรูปแบบของพระเศียรใหญ่เราเริ่มตั้งแต่ปีพศ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับผม และปี สองห้าห้าหนึ่ง นั้นก็ไม่ใช่ปีที่มีการผลิตน้อยสุดนะครับ ปีที่มีการผลิตน้อยสุดก็คือปี สองห้าห้าสาม ครับ เอฟ ซี นี่นะครับนี่อ่ะครับ ใครเจอนะครับ ปี ห้าสาม เก็บไว้เลยครับผมอ่ะถัดมาครับ อีกสองปีสุดท้าย เอฟ ซี ครับ ปีนี้คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ปีนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกับปี สองห้าสี่สาม ครับผม เอฟ ซี ครับ ปีนี้นะครับมีกระบวนการผลิตนะครับ มากกว่าปี สองห้าห้าสาม อยู่ราวๆนะครับ ประมาณนะครับ เอฟ ซี ครับ ประมาณนะครับ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญ และก็นักสะสมเล่นหากันนะครับ จะในสภาพผ่านใช้หรือไม่ผ่านใช้ครับ ต้องมีเขานะครับติดไปด้วยเสมอครับ เอฟ ซี ยิ่งนะครับ ถ้าอยู่ในแผงปี สองห้าสี่สี่ ครับ เหรียญนี้นะครับ ก็ถูกนะครับ นักสะสมนะครับ สะสมเหมือนกัน เพราะว่านั่นนะครับ ในแผงเหรียญต้องมีเหรียญสิบ บาทนะครับ และเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ครับ เอฟ ซี ในแผงเหรียญนั้นด้วยครับผมอ่ะถัดมาครับ เอฟ ซี ครับ ปีสุดท้ายครับผมอ่ะปีสุดท้ายนะครับ ก็คือปีนะครับ เอฟ ซี ครับ สองปีสุดท้ายก็คือปี สองห้าห้าสี่ แล้วก็ปี สองห้าสี่ศูนย์ ครับ เอฟ ซี ปี สองห้าห้าสี่ นะครับ กระบวนการผลิตเขานะครับ เอฟ ซี สามล้านเหรียญครับ และก็ปี สองห้าสี่ศูนย์ ครับ เอฟ ซี การผลิตเขาครับ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ ต้องบอกว่านะครับ สองเหรียญนี้นักสะสมก็นิยมนะครับ เหมือนกัน แต่ว่าถ้าสู้กับเหรียญที่ผ่านมานะครับ สองเหรียญนี้อาจจะนะครับได้รับความนิยมน้อยกว่านั่นเอง แต่ว่าถ้าเก็บเป็นเซตครบชุดนะครับ ก็ต้องมีสองเหรียญนี้อยู่ติดพ่วงกันไปเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ก็เป็นแนวทางนะครับ ดีๆสำหรับใครที่นะครับ เข้ามาในวงการนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ อยากที่จะรู้ว่าเหรียญสิบ บาทนี่นะครับ นักสะสมสะสมหรือว่าเล่นกันปีไหนครับ เอฟ ซี คลิปนี้นะครับก็คือคำตอบของ เอฟ ซี นั่นเองนะครับ ค่อยๆศึกษาและก็ทำความเข้าใจนะครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างสร้างเสร็จภายในวันเดียว เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำครับ เอฟ ซี ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมอ่ะ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ